เครียดแล้ว
เครียด
ทำไม
เราไม่รู้ว่าซีอุยระหว่างที่ยืนน่ะเขาใช้อะไรเคลือบตัว
เรื่องอะไร แล้ว
แล้วถ้าเกิดเผาไม่ไหม้จะทำยังไงวะ
เล่มนี้ต้องผ่านมาพันกว่าศพเหมือนกัน
ใช่อันนี้เขาก็มีคนมาเอานะ
โอเค ฮะ
มีคนมาขอเอานะมีคนมาขอนะ
มีคนมาขอ มูลค่าผมว่าเป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ เป็นแสนเขามาขอซื้อเป็นแสน
ถามจริง จริงเหรอ
จริงประตูแดงเนี่ยจะส่งเฉพาะศพนะคนก็ออกไม่ได้นะเขาถือกันกว่าจะรู้ก็คือวันที่ประหาร
ครับ
ลุงผมไม่ไปหรอกลุงไปเองเหอะมืดตื้อๆในป่าช้าเนี่ยมืดตื้อๆเลยนะ คนเคาะเป็นร้อย
ฮะ
คนเคาะเป็นร้อยระหว่าง3 ทุ่มเนี่ย
รายการตามตำนานเปิดให้บูชาวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ทางรายการได้เดินทางไปถ่ายทำโดยผ่านการปลุกเสกและทำพิธีใหม่จากพระอาจารย์ทุกวัดโดยรายได้ที่ทุกท่านจ่ายจะช่วยเป็นสะพานบุญเพื่อต่อยอดให้ทางรายการได้เผยแพร่และถ่ายทอดศาสนาให้ทุกคนได้เข้าถึงง่ายขึ้นรวมทั้งการปล่อยเช่าวัตถุมงคลที่สามารถจับต้องได้ยังเป็นการที่ทำให้แฟนรายการทุกท่านได้ช่วยทนุบำรุงศาสนาให้อยู่คู่กับคนไทยและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไปเพียงแค่ท่าน add ไลน์แอดตามตำนานหรือจะสแกน QR Code ที่อยู่ตรงข้างหน้าคุณก็จะสามารถร่วมเป็นสะพานบุญให้กับทางรายการตามตำนานและช่องให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปของถูกของดีของแท้ปลุกเสกทุกรายการต้องตามตำนานเท่านั้น add ไลน์สั่งซื้อกันได้เลยครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการตามตำนานฮะ
สวัสดีครับ ครับผม EP นี้นะฮะบอกเลยว่าแฟนๆรายการเนี่ยขอมากันเยอะมาก
เรื่องอะไรพี่ก๊อฟ
อยากให้เรามาตามตำนานของสัปเหร่อหญิงเขาบอกว่าเป็นคนแรก
คนแรกของประเทศไทย
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ทำศพล่ะ
แล้ว เขาบอกว่าทำนี่นะอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า 1,000 ศพ
1,000 ศพเลยเหรอ
1,000 ศพครับคุณผู้ชมและที่สำคัญที่สุดนะครับเขาเป็นคนที่ปิดตำนานซีอุยประเทศไทย
อุ้ยเหรอ
เขาเป็นคนที่แบบฌาปนกิจ
เหรอ
คนนี้ดังมากในช่วงย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนำศพซีอุยมาแล้วก็มาเผาที่นี่
วันนี้นะฮะเรานัดเธอเจอกันที่วัดบางแพรกใต้นะครับ
วัดนี้นะฮะมีเรื่องราวมากใครที่เคยได้ยินเรื่องของประตูแดงประตูที่3ที่เขาบอกว่า
คนเป็นห้ามเข้าห้ามออก
ใช่คนที่จะออกได้ก็คือคนตายเท่านั้น
ศพเท่านั้นถึงจะออก
ศพเท่านั้น
โอ้โหวันนี้เนี่ยนอกจากจะสัมภาษณ์เธอแล้วเนี่ย
ครับ
น่าจะได้เรื่องราวของตำนานประตูแดงไปด้วย
นิดนึง
เอาแล้ว
เพราะว่าคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครย้อนไปดูคลิปเพื่อนข้างในที่ผมเคยมีโอกาสเข้าไปถ่ายทำเรือนจำกลางบางขวางที่เป็นโซนของประหารชีวิต
ครับ โอ้
ตอนนั้นเราเข้าไปสัมผัสโอ้โหพี่ก๊อฟเป็นอะไรที่แบบขนลุกเดี๋ยวให้คุณย้อนไปดูคลิปเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ดูดีกว่า
ครับผม
และวันนี้เราจะมาคุยกับเธอผู้นี้ฮะสัปเหร่อหญิงคนแรกของประเทศไทย
อ้าวไปตามตำนานเธอกันครับ
ไปครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ตุ่มอรชรมั่งเรือนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตุ่มครับ
พี่ตุ่มเป็นสัปเหร่อหญิง
ค่ะ
ที่ทำศพมาพันกว่าศพเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอพี่
ก็มันทั้งหมดแต่ก่อนเนี่ยมันทำหลายวัดมันก็ผสมผสานกันปีปีหนึ่งเป็นร้อย เพราะทำมาตั้งแต่พ.ศ. 47จะ20 ปีแล้วที่ทำเองนะ
จับพลัดจับผลูมาเริ่มจากที่ตัวพี่เองเนี่ยแฟนเป็นสัปเหร่ออยู่ๆวันดีคืนดีพี่มาช่วยแฟนเรียกมาถ้าว่าพี่ไม่มีวิชาอาคมอะไรเลยนะ
ไม่มีก็ค่อยๆเรียนมาเรื่อยๆเราก็เรียนแต่ว่าเราไม่เรียนพวกแปลกๆนะ
ครับครับ
อย่างพวกที่แบบคุณใส่พวกอะไรไม่เอาเลยไม่เอาเลย
มนต์ดำอะไรเงี้ยทางดำไม่เอาเลย
มีคนมาขอซื้อตะปูโลงก็ไม่ขายไม่เอาเขาบอกว่าเขาเอาไปเสกเข้าท้องอะไรกันได้
อืม
ฮะ
ตะปูโลงศพอ่ะมีขอกระดูกไปลอยเองไม่ให้บางทีเศษอะ เศษที่เรากวาดอ่ะ
เออ
ขอเดี๋ยวผมไปลอยให้ปีๆไม่เอาไม่ให้
อ๋อเขาไม่ใช่ญาติถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่ญาติ
ศพเด็กมีไหม
มีมาเผา
เออ
แต่เราจะให้ญาติอ่ะเคยมีคนมาคุย
อ่า
ถ้าเจอหรืออะไรหรือยังไงมาขอซื้อมีเป็นหลักหมื่นเลยแหละเราไม่เอาพวกเรื่องพวกนี้บาปกรรม
อ่า อ่า เมื่อกี้ที่ผมถามไว้นิดนึงว่าวิชาอาคมเรียนรู้จากใคร
ที่สา
สามีเป็นคนสอน
มีก็ค่อยๆบอกค่อยๆสอนระหว่างที่เราทำไปเรื่อยๆสักประมาณอายุ30เนี่ยเริ่มรู้แล้ว
ครับ
ครับ
เริ่มรู้หลักเริ่มอยู่กับศพแล้ว
อืม
กับการนอนเป่าศพเอ้ยอะไรเอ้ยอย่างเงี้ย
ประสบการณ์เราเริ่มมี
ประสบการณ์เริ่มมีแล้วเริ่มไม่กลัวเริ่มไม่ขยักแขยงแล้ว
อ่า
อืม
แกก็ค่อยๆสอนแกเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
เออ
อืม
หลังๆก็เข้าโรงพยาบาลพอเข้าโรงพยาบาลบางทีมีเผาศพเราก็เผาเอง
แล้วทำไมเราต้องขอวิชาอาคมอ่ะ
ก็เราต้องเริ่มทำแล้วไงเพราะว่าแกเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้ว
ก็คือแสดงว่าเวลาเราจะไปทำเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ไม่ได้
อืม
คือจะต้องมีวิชาก่อน
ต้องมีทีแรกตอนแกเสียก็กะยังไม่ทำไปขายของดีกว่าสบายกว่า
เออเออ
อืม
เพราะว่ามันเรื่องการเงิน
ครับ
เงินมันไม่ได้มีเงินเดือนมันมีแค่รายศพถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินแต่ก่อนนี้มันทำวัดนี้กับวัดบางขวาง
ครับ
อืม
วัดบางขวางก็บอกว่ามึงนั่นแหละทำวัดนี้ก็บอกมึงนั่นแหละทำ
อ่า
อ๋อเขาเห็นเราทำมาก่อนไง
ตอนที่สามีป่วยไง
เออ
อ่า
เครื่องที่เผาอ่ะ
ครับ
ฮะ
มันก็ไม่มีคนทำก็เลยต้องทำ
ผมขอถามวิชาหน่อย
เออ
ได้วิชาอะไรมาบ้าง
เออ
มัดศพมัดตะสัง
ต้องมีการท่องบรมคาถาต้องมีการ
สะกดวิญญาณ ทำน้ำมนต์
แค่นี้หลักๆเอาเหรอเอา
ใช่หลักๆที่ต้องใช้
อ่า
แล้วเวลาที่เราเหมือนโทษนะ
ตัดตาสัง
เผาร่างเขาอ่ะมันต้องมีท่องอะไรไหม
มันต้องท่องอะไรไหม
ไม่มี
มี
เผาร่างไม่ต้อง
เราต้องบอกอะไรก่อนเราจะเผาเขาไหม
ก็ส่วนใหญ่เราก็ล้างหน้าไงล้างหน้าเขาล้างน้ำมะพร้าวให้เขาลืมระลึกชาติก็คือล้างเพื่อความสะอาดอ่ะให้ลืมชาตินี้ไปใช้น้ำสะอาดล้าง
อืม
เป็นความเชื่อถูกไหม
เราเป็นความเชื่อ
ตัดเวรตัดห่วงทุกอย่าง
ห่วงทุกอย่าง
เอาน้ำบริสุทธิ์ที่สุด
ใช่ใช่ใช่
มาล้าง
พูดถึงมีดหมอย้อนไปหน่อย
เออ
มีติดมาไหม
มีติดค่ะ
ขอชมได้ไหม
ได้มาจากใคร
ได้มาจากสามี
ครับโทษนะพี่งั้นแสดงว่าเมื่อได้มาจากสามีเนี่ยแสดงว่ามีดหมอเล่มนี้ต้องผ่านมาพันกว่าศพเหมือนกัน
ใช่สมัยก่อนเวลาเรามัดตะสังอ่ะ
ครับ
เราต้องใช้มีดอันเนี้ยตัดตะสังตัดให้ขาด
มีดอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องใช้มีดหมอ
อ๋อเหรอ
ตัด
เหมือนมีการลงอาคมเอาไว้
ลงแล้วตาสังอ่ะมันเส้นมันหลายเส้นมากเยอะแบบเยอะประมาณแบบเต็มเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆๆๆต้องใช้มีดที่คม
อืม
แล้วเราจะเอาไม้มีดอันเนี้ยมาเล่นก็ไม่ได้บางทีมันถูกน้ำเหลืองถูกอะไรมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นบาดทะยักได้
อ๋อ ครับ อ่า
บางทีก็รักษาไม่หายก็ได้เพราะมัน
เออ
เยอะอ่ะ
มันสั่งสมมานาน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะเดี๋ยวนี้
โอ้โห เอาเหรอ
เหรอทำไมอะพี่
ใช่เพราะว่าไม่ได้มัดแล้วแต่ก็ยังสะกดอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยว แปลว่าเดี๋ยวนี้ระบบใหม่ของเรานี่คือไม่มีการมัดตาสังแล้ว
ไม่ใช่ ไม่มีการมัดแล้ว
โก
ฮะ
ที่เล่มของมีดนะ
ครับ
มีอักขระมียันอยู่ด้วย
ดูนะฮะนี่แหละครับ มันเริ่มบางลงเพราะว่าเกิดจาก
มันผ่านมานาน
มันผ่านมานานมาก
ใช้งานมาเยอะ
อันนี้เขาก็มีคนมาเอานะ
โอเค ฮะ
มีคนมาขอเอานะมีคนมาขอนะ
มีคนมาขอ มูลค่าผมว่าเป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ เป็นแสนเขามาขอซื้อเป็นแสน
ทำจริง จริงเหรอ
จริงแต่ว่าไม่ได้
บอกขอซื้อได้ไหมเป็นแสนอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ ถ้าให้ไปแล้วจะเอาที่ไหนทำมาหากิน
เอาละครับเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้นะครับพอดีฝนตกเลยต้องย้ายเข้ามาด้านใน
ครับ
นะครับเดี๋ยวต้องขอย้อนไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องป่าช้าเมื่อก่อนเป็นยังไงนะครับพี่
สมัยก่อนป่าช้านะมันน่ากลัวเมื่อ50-60 ปีแล้วสมัยก่อนผู้สูงอายุเนี่ยพอเสียชีวิตปุ๊บส่วนใหญ่จะเก็บในป่าช้าเก็บป่าช้า100
เก็บไว้ก่อนเหรอ
วันถึงจะเอาออกมาเผาปีนึง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ถึงจะออกมาเผาสามีหนูนะมันเขามีลูกน้องคนนึง
ครับ
ครั้งแรกอ่ะลูกน้องอ่ะต้องเดินไฟ ก็คือมันไม่มีไฟที่ป่าช้า
ครับ
อืม
ก็ใช้ไฟอ่ะหลอดไฟนีออนอ่ะแล้วก็ปลั๊กยาว
ครับ
อืม
อืม
คราวเนี้ย พอเอาศพเข้าปุ๊บสามีเขาก็ให้ลูกน้องหนูน่ะไปเก็บไฟ
อืม
พอเราต้องดึงก่อน
ครับ
ดึงปลั๊กตรงนี้ก่อน
อืม
อืม
แล้วถึงจะม้วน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 ออกมาได้พอสามีดึงปุ๊บลูกน้องก็เก็บมาลูกน้องก็ไม่พูด
อืม
เงียบศพต่อไปเอาอีกแล้วลูกน้องพูดว่า ลุงผมไม่ไปหรอกลุงไปเองเหอะลุงก็บอกเอ้าทำไมอ่ะก็ลุงแกคือแกคนอ้วนแกก็อายุเยอะแล้วแกก็เออไม่ไปไปเองก็ได้คราวนี้ลูกน้องดึงปลั๊กปุ๊บ
ครับ เออ
มืดตื้อในป่าช้าเนี่ยมืดตื้อเลยนะ
อ่า
ถ้าเราจะเดินไปดูเนี่ยสังกะสีอ่ะ มันจะติดขอบนักโทษครึ่งหนึ่ง ของบ้านครึ่งหนึ่ง
เขาจะแบ่งโซนแยกกัน
แบ่งโซนใช่
อืม
อ่า
สังกะสีอ่ะคนเคาะเป็นร้อย
ฮะ
คนเคาะเป็นร้อยระหว่าง3 ทุ่มเนี่ย
ขนลุก
เดี๋ยวนะพี่
ฮะเหรอ
จริงๆนี่คือเรื่องจริง จะพามาดูสังกะสีที่หนูบอกไง
อ๋อที่บอกเสียงดังๆอะนะ
ใช่ใช่
ยังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่อันนี้สังกะสีที่บอกเห็นไหม
เขายังมีอยู่เนาะ
อุ้ยเหรอ
เนี่ยอันนี้คือป่าช้าของเรานี่ป่าช้าของเรานี่ก็สังกะสี
ตอนนี้คือยังมีศพเก็บอยู่นะที่ผมเห็น
นี่ไหนไม่มีแล้วค่ะ
ยังมีแล้วไม่มีแล้วอะเคลียร์หมดแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วใช่ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเก็บศพแล้วไง
อ๋อ ครับ
อันนี้เท่ากับโอ้โหหลายสิบปีมาก
อันนี้คือยังเป็นของฝั่งประชาชนทั่วไปอยู่
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นของเรือนจำคืออยู่หลังสังกะสี
หลังสังกะสีอันนี้
ใช่ใช่ แต่ก่อนเนี้ยจะมายืนแบบนี้ไม่ได้นะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ ครับ ทำไมฮะ
เนี่ยกอไผ่ตรงเนี้ยมันใหญ่แล้วตรงนี้มันจะเป็น slope มีแต่ต้นไม้อ่ะ
อ๋อ
สองข้างทางจะเป็นเจดีย์วางเต็มไปหมดเลยเจดีย์ที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นเจดีย์กระดูกวางเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็จะมืด
คือจะคล้ายๆกับโซนนู้นนั่นแหละ
คล้ายๆแล้วคิดสภาพไปเดินลงไปอ่ะนี่ยังมีไฟมีอะไรก็ยังค่อยยังชั่วหน่อย
อันนี้คือสามีพี่ยืนยันเลยนะ
อันนี้ยืนยันเสร็จปั๊บสามีเขาก็พกมีดอยู่แล้วไง
อา
เขาก็เหน็บข้างไว้เงี้ยเขาก็ถามก่อนเลยว่าต้องการอะไรก็ไม่ตอบเงียบ ก็เคาะอยู่นั่นแหละเคาะไม่เลิกเขาก็มองตรงป้อมอ่ะมันมีผู้คุมอยู่เขา
ครับ
ครับ
ก็มองผู้คุมก็นั่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิด
เหมือนเขาไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินทั้งที่เป็นร้อยอ่ะมันสนั่นอ่ะ
โอ้ย
ก็หยิบมีดมา
ปักพื้น
ปักพื้นเลยสะกดเงียบกิ๊บ เช้ามาแกก็ไปใส่บาตรให้
ขอประสบการณ์จากเรื่องนี้หน่อยฮะ
ศพจากประตูแดงเนี่ยส่วนใหญ่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นคนต่างจังหวัดฝ่ายญาติจะเก็บตังมาเหมารถกันมา
อืม
ฝ่ายจะมาติดต่อ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าวันสองวันฝ่ายจะรู้ก็คือวันที่ประหาร
คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมคืออย่างศพที่เขาประหารกันเนี่ยฮะเขาจะไม่มีมาบอกนะว่าเดี๋ยววันที่เท่านั้นเท่านี้เวลานี้จะประหารชีวิต
อา ครับ อา
เขาจะประหารทันที
ครับ
กระทันหัน
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติจะรู้หลังจากที่ประหารแล้ว
อา
ถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเก็บร่างไว้ก่อนนะสิ
ครับ
ใช่
อืม
ก็คือเอาออกจากประตูแดง เก็บป่าช้านักโทษระหว่างประตูอ่ะประตูแดงเนี่ยจะส่งเฉพาะศพนะคนก็ออกไม่ได้นะเขา
ครับ
อ๋อเหรอ
ถือกัน
ผมทำความเข้าใจนิดนึงครับ เรื่องของการนักโทษที่ถูกประหารนะครับทางเรือนจำเนี่ยเขาจะไม่มาบอกใครมันจะมีคำสั่งและผู้คุมบางท่านยังไม่รู้เลยพอการประหารเสร็จปุ๊บขั้นตอนกระบวนการหลังจากเริ่มที่ประหารเสร็จแล้วนะครับเขาจะเอาศพเนี่ยไว้ที่ห้องหลังลานประหารเนี่ย
อืม
1 คืนหรือ24 ชั่วโมงเพื่อให้ร่างเนี่ยดูว่าตายแท้ๆตายจริงคือเขาไม่ได้บอกประหารยิงเสร็จปุ๊บ
อืม แล้วปล่อยออกมาเลยไม่ใช่
บรรจุเสร็จแล้วปล่อยออกมาไม่ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะพอประหารเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาร่างเนี่ยมาไว้หลังลานประหารให้นอนรออยู่แล้วก็รอประมาณ24
อืม
ชั่วโมงเขาก็จะมาดูว่าเสียชีวิตจริง
เออ
ตายจริงแข็งร่างเริ่มแข็งแล้ว
ใช่ใช่
24 ชั่วโมง เขาก็เริ่มจะเอาทยอยมาไว้ประตูแดงพอทยอยมาไว้ประตูแดงเสร็จปุ๊บทีนี้มันเป็นทางหน้าที่ของพี่แล้วเขาก็จะเอาศพมาเก็บไว้ก่อน
ไม่ใช่หน้าที่หนู
อา
ก็หน้าที่ที่ของเรือนจำอีกอะของบางขวางอีกอะใช่ไปเบิกนักโทษกันออกมานักโทษที่แข็งแรงอะ
ของเจ้าหน้าที่เรือนจำอีก อา
ครับ
ครับ
ข้างในก็ส่งโลงออกมาข้างนอกก็คอยรับข้างนอก
ครับ อา
ถึงจะมาส่งให้พี่
ก็เอาไปเก็บป่าช้าก่อนจนฝ่าญาติอะจะมาเดินเรื่องที่บางขวางจะเอาศพไปเผาที่ไหนก็ว่ากันไป
อ
อ๋อเห
แต่ส่วน
า
รอ
ใหญ่ก็คือจะเผาที่นี่
แต่ยุคของพี่นี่สิเห็นบอกว่าศพที่เคย เผาที่เคยแบบทำจริงๆของพี่นี่คือ
ก็คือแต่ก่อนนั้นอยู่คู่สามี
ครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าศพเนี้ยเก็บมา 3-4 เดือนแล้วอะกำลังอะ
อืม
ฮะ
เต็มเลย
กำลังเต็ม
อะไรอะ
กำลังอะเต็มเลย
เลยเนี่ยผมไม่ชอบคำนี้เลยอะ
คืออะไรอะ
<chuckles>
คืออะไรอะเล่าหน่อยคุณผู้ชมก็ไม่เข้าใจ
คือ น้ำเหลืองอะเต็มโลงเลย
โอ้โฮตาย
กำลังเลยกำลังใหญ่เลย
ทำไมอะทำไมถึงกลายเป็นอย่างนั้น
ก็คือทางเรือนจำไม่มีการฉีดยา
อา
ก็คือก็ต้องปล่อยตามสภาพ
ครับ
แล้วคิดดู 3-4 เดือนอะ
อืม
น้ำเหลืองมันก็เริ่มออกอะ
อืม
แล้วทำไมมันต้องนานขนาดนั้น
ก็อย่างที่หนูว่าตอนนั้นรู้สึกมันเป็นข่าวดังไง
ครับ
เขากลัวนักข่าวไอ้นี่เขาก็เลยยังไม่มาทำ
อืม แล้วคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปไงย้อนกลับไปเมื่อต้นคลิปที่พี่บอกว่าไม่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นแต่พี่บอกกำลังเลยเต็มเลยน้ำเหลืองเลย
เหรอ
ตอนนั้นยังอยู่กับแฟนก็คือเหมือนทดสอบเราไปด้วยทดสอบจิตด้วยและทดสอบกลิ่นด้วยก็คืออย่างเงี้ยก็พอเช้ามาญาติไปติดต่อเสร็จก็เผาที่นี่ระหว่างที่แบกศพมาเนี่ยมาถึงเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
ขึ้นกระไดอะ
เออ
อา
โลงมันก็จะชันอย่างนี้เลย
ขึ้นบันไดไง
ขึ้นอย่างเงี้ยโลงชัน
อย่าบอกนะ
น้ำเหลืองเท
โอ๊ย
โอ๊ย
น้ำเหลืองกำลังจะเป็นตัวหนอนเลยเนี่ยเทจากเนี้ยขึ้นไปเมรุขึ้นไปถึงปากเตา
โอ้ตอนนั้นพี่ทำยังไง
ก็ยืนอยู่นั่นแหละยืนอยู่กับสามีแต่ว่านักโทษอ่ะเขาแบกต้องยกให้นักโทษชุดนั้นด้วยว่าเขาเก่งมาก
เออ
คือถ้านักโทษอ่ะระหว่างที่ยกขึ้นไปเนี่ยถ้านักโทษปล่อยปุ๊บนะ
โอ้โฮ
งานงอกเลย
โอ้ย
ยังมีอีกอันนี้คือต่างด้าวคือรถไปคว่ำแหกโค้งที่ต่างจังหวัดอันนี้ไม่ใช่ประตูเลยนี่คือนักต่างด้าว
ฮะ เออๆ อาๆๆ
อาๆ
ไม่ใช่นักโทษเขาก็ไปติดต่อวัดนู้นวัดนี้ไม่เอาไงเราก็เอามา4
ครับ
ศพระหว่างผัวเมีย2 คู่อันนั้นคือไม่ได้กินข้าวเลยกินไม่ลง
ทำไมพี่
ทำไม
เลย
ทำไมอะ
อะอุ๊ย
คือศพอ่ะกว่าจะรับมาจากระนองเสร็จปุ๊บก็วันแรกเผาศพผู้หญิงก่อนคือกว่าจะมาน่ะ2 วันแล้วกำลังเป่งเลยเพราะว่าโดนรถเสย
อา
คว่ำอ่ะรถตู้คว่ำกว่าจะติดต่อศพกว่าจะอะไรมา2
อืม
วันแล้วคืนนั้นสวดก่อนพอสวดเสร็จปุ๊บ2 ทุ่มเอาผู้หญิงเผาเช้ามาแต่เช้าเลยเริ่มแล้ว
เริ่มอะไรเริ่ม
เริ่มตาถลนแล้ว
โอ้
เช้ามาก็ญาติอยากดูเนาะพม่านะเขาก็อยากดูญาติเขานะเราก็
เราก็ต้องเปิดอะนะ
เออ
ต้องเปิดตาถลนแล้วแต่เช้าเลยข้าวกินไม่ลงแล้ววันนั้นอะแต่เช้า8 โมงอะก็เผาเสร็จประมาณสัก9 โมงครึ่งต้องพักเตาพักนึงเที่ยงเอาอีกแล้วอีกศพหนึ่ง
อ้อ
อืม
คราวนี้อากาศอะมันเริ่มร้อนไง
อืม
อืม
ศพมันก็เริ่มจะแปรสภาพหนักเลยคราวนี้เตรียม
ทำไมอะ
ยังไง
พ่นน้ำแล้วน้ำเหลืองเอาเริ่มออกจากปาก
ฮะ โอ๊ย
<laughs> อันนี้กินข้าวไม่ได้เลยทั้งวันมันก็เหมือนฝึกเราไปด้วยอีกอะบ่ายครึ่งเสร็จ
อืม อืม รายที่3
เอาศพออกเสร็จเป่าพักเตาพักหนึ่ง5 โมงเย็นรายที่3
ครับ
แต่อันเนี้ยดีหน่อยเขาพันมาหมดคอขาด แต่ละศพ
อืม
มีศพอีกศพหนึ่งก็คือฉีดยามาไม่ใช่ว่าน่ากลัวนะ
ครับ
แต่ว่าสงสารญาติทุกวันนี้ก็ยังสนิทกับแม่เขากับพี่กับคนที่เขาตายนะกำลังเผาศพนี่แหละ เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตคนนี้แกบอกหลวงพ่ออะตอนที่หลวงพ่อเข้าไปเทศให้ฟัง เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าขอผมเกาะชายพระเหลืองหน่อยนะตอนที่ท่านเทศรู้สึกว่าไม่รู้จะเอาอะไรให้ท่านสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละพอเสร็จปั๊บโดนประหารเสร็จแม่เขาอะพี่น้องเขาก็มาติดต่อทางวัด
ครับ อืม
ว่าจะเอาศพเนี้ยมาก็เอามาสวดก่อนคืนหนึ่งระหว่างที่เผาเนี่ยแม่คนตายเนี่ยมานั่งคุยกับหนูเพิ่งจะเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปให้มาตอนเที่ยงคือเราเห็นแล้วเราก็กั้นน้ำตานะ แบบว่าสงสารแกคือคนตายน่ะชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงแม่เพิ่งจะเอาไปให้ยังไม่ทันจะกลับถึงบ้านเลยก็ได้ข่าวลูกโดนประหาร
ครับ อ๋อ
เรื่องราวการปิดตำนานซีอุยเนี่ยคือพี่รู้ก่อนไหมว่าพี่จะเป็นคนที่มาเผาศพซีอุย
จะเล่าถึงตอนแรกๆก่อน
ครับ
ฮะ
คือตอนแรกอ่ะหนูกับลูกอ่ะชอบไปศิริราชหนูเป็นคนชอบดูกระดูกชอบดูทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย
ไปศึกษาแหละ
ตั้งแต่เขาอยู่ข้างล่างจนเขาอยู่ชั้นบน
ครับ
หนูไปมาตลอดไปบ่อยเขาก็ไม่เอาไปเผาสักทีนะในใจอย่าคิด
เออเคยคิดไหมว่าเราอยากจะเป็นคนเผาให้
ไม่เคยคิดเลย
เออ
เรารู้ไหมว่าตำนานซีอุยเมืองไทยเนี่ยที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไง
เออ
รู้สมัยเด็กๆเราก็โดนหลอกอย่างนี้มาเหมือนกันนึกฟังซีอุยกินตับใช่ไหม
อ่า
ดูละครซีอุยอย่างเงี้ยก็กลัวอยู่
อ่า
พูด
จนมีวันหนึ่งอ่ะกรมราชทัณฑ์แจ้งให้เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็มาบอกเราเอ้ยวันนี้นะจะเอาซีอุยมาเผา
เฮ้ย
รู้สึกยังไงตอนนั้น
โอ้ยคิดแล้วเด็กินข้าวไม่ลงอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เครียดแล้ว
เครียดเรื่อง
ทำไม
เราไม่รู้ว่าซีอุยระหว่างที่ยืนอ่ะเขาใช้อะไรเคลือบตัว
อะไร แล้ว
แล้วถ้าเกิดเผาไม่ไหม้จะทำยังไงวะ
โอ้โหนี่คิดไว้ก่อนเลย
โอ
โอ้ยเขาก็คิดก่อน 2-3 อาทิตย์อะแจ้งล่วงหน้าเป็นเดือนให้เราเตรียมงานแต่
้
มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันมีศพชาวพม่า
ครับ
อยู่ในป่าช้าอีก1ศพทั้งหมดวันนั้นเราจะต้องเผา2ศพ
ศพพม่านี่คือไม่ได้ออกมาจากเรือนจำนะ
เออ
อยู่ในป่าช้า
คือเป็นศพชาวบ้านทั่วไป
เป็นศพประหารแต่ว่าไม่มีญาติเพราะว่าเขาเป็นชาวพม่าเอางั้นเครียดดักเข้าไปใหญ่เลยถ้าซีอุยเผาไม่ไหม้จะต้องเผาต่ออีกศพนึงจะทำยังไงแต่ไอ้ศพพม่าเนี่ยหมูเพราะว่าตายมาประมาณ20ปีแล้วประหารมาไม่มีใครมาติดต่อ
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือจะแห้งก็นอกจากว่าเปลี่ยนโลงมาแล้วก็มาใส่
งั้นเราก็เผาศพพม่าก่อนได้ไหมล่ะเรา
หนูจำไม่ได้ว่าวันนั้นหนูเผาศพใครก่อนพม่าก่อนหรือไงเนี่ยแหละแต่สุดท้ายกังวลซีอุยมาก
เออ นะ
เออ
กลัวว่าเผาไม่ไหม้
เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยโหเท่าที่ผมรู้นะฮะเจ้าหน้าที่แม้แต่ทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์
เออ
ใช่
มากันเต็มไปหมดเลย
ใช่นักข่าวเป็นร้อยๆ
เออ
เออ
เป็นพันเดี๋ยวเดินกันแบบเต็มหมดเลยนั่งคิดไม่มีความสุขเลยแล้วเราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครอ่ะจน เตรียมโลงเตรียมอะไรแล้ว
อืม
เปิดเตาเข้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ทำไม
ปู่หมดแล้ว
อ๋อเหรอเป็นเพราะว่าร่าง
อ๋อ
โล่งเลยโล่งเป็นเพราะว่าสารที่เขาเคลือบเป็นสารขี้ผึ้ง
เขาแห้งได้ไหม อ๋อ
อ๋อมันจะเผายากเหรอ
มันติดไฟง่ายอ่ะ
ง่าย มันติดไฟง่ายพี่
อ๋อมันกลายเป็นช่วย
มันช่วย
กลายเป็นช่วย
อ๋ออ๋อ
พี่ตู่ มาวิเคราะห์หน่อยดิ วันนั้นด้วยน้ำหนักตัวเขาผิวเขาจากเท่าที่เราสัมผัสมันเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
เราอะไม่เห็นตอนที่บนเมนเขาไม่ได้เปิดอีกรอบนึงเพราะว่านักข่าวเยอะเขาก็ไม่อนุญาตให้เปิดเขาแค่เอาเข้าเลยเราเห็นแต่ในรูปรู้สึกว่าจะเป็นพี่เอกพันธ์
ครับครับ
อืม
เอามาส่ง
ครับ
อืม
แล้วเขาก็มาเวียนศพให้แล้วก็เห็นรูปแค่นั้นเองว่าเอาเข้าโลงจริง
แต่ตัวพี่เองไม่เห็นร่างในวันนั้น
อืม
ๆไม่เห็นร่างวันนั้น
จะมาเห็นจริงๆก็คือตอนที่
เป็นกระดูกแล้วเผาแล้ว
อ๋อ
กระดูกสวยไหมล่ะ
สวยค่ะกระดูกศพแห้งที่เผาทุกศพไม่ว่าจะประหารหรืออะไรจะสวย
อืมทำไมอ่ะ
เพราะหนึ่งไม่ได้เขี่ยเยอะทุกวันนี้ศพหนูยังต้องเขี่ยอยู่นะคือเตาเราอ่ะมันจะไม่เหมือนเตาที่อลังการอย่างในเมือง
ครับ
ครับ
เขาจะมีไฟจี้ทุกจุด
ไฟ
อืม
เวลาไฟพ่น
มาทุกทิศทาง
อืม
แต่เตาเรามันก็มีอยู่แค่ที่เดียวคือที่หัวทุกอย่างต้องมีการเขี่ยต้องมีการเอาไม้สามง่ามดันดึงมา
อ๋อ เออ
ในส่วนที่
คือทุกศพจะต้องเจอหมดนอกจากว่าศพที่จมน้ำตายอุบัติเหตุไอ้พวกที่โดนผ่ามาเนี่ย
อ่า
จะเผาง่ายเพราะว่าเนื้อมันไม่โดนฉีดยา
อ่าฮะ
ไม่เข้าเอาง่ายๆยิ่งศพขึ้นอืดเท่าไหร่ยิ่งเผาง่ายเท่านั้นเพราะมันติดไฟง่าย
อ๋อเหรอ
ศพยากก็คือศพที่ฉีดยาแข็งปังๆเนี่ยเผายากมันก็จะใช้ระยะเวลานานจากที่เคยเผาศพพวกเนี้ยชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ก็จะเผาพวกเนี้ย2 ชั่วโมงครึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เราเป็นหนึ่งในผู้ที่ปลดปล่อยหรือว่าปิดตำนานคำว่าตำนานซีอุยถ้าจะเทียบเนี่ยซีอุยเนี่ยมันเป็นตำนานมาถึงเป็นร้อยปีแล้วนะและเราเนี่ยอยู่ในยุคที่พี่เป็นคนที่เผากับมือเองในอาชีพพี่ที่เป็นแบบอาชีพสัปเหร่อหญิงด้วยรู้สึกอย่างไร
อืม อืม
ดีใจแทนปู่เลยนะแกจะได้ไปเกิดสักที
เออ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 
ใช่ไหมดีใจแทนปู่แต่ทุกคนเนี่ยก็ยังไม่เชื่ออีกว่าเราเผานะว่าปู่เผาไปแล้ว
อ้าว เอาทำไมอ่ะ
เคยไปอ่านในคอมเมนต์บางคอมเมนต์เขาก็ไม่เชื่อว่าเราเผาไปแล้วแต่จริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนเผากับมือบางคนเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักซีอุยนอกจากว่าคนอายุ40-50ขึ้นไปแล้วจะ
อืม
ครับ
รู้จักซีอุย
พี่ก๊อฟพอจะเล่าตำนานซีอุยให้ผมฟังเล็กๆน้อยๆได้ไหมเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่จริงๆไม่รู้
คือเอาจริงตำนานซีอุยเอาง่ายๆเลยก็เหมือนว่าในอดีต
ครับ
เขาเชื่อกันว่าซีอุยไปจับเด็กมาถูกไหมแล้วก็ไปกินตับ
ใช่
ครับ
แค่นี้แหละ
ตัวซีอุยเนี่ยมีความเชื่อว่าเมื่อกินเครื่องในเด็กแล้วเนี่ยจะทำให้สุขภาพอยู่ยงคงกระพัน
แค่นี้เองแต่อีกหนึ่งมุมเขาก็บอกมันไม่จริง แต่มันไม่มีหลักฐานที่มันยืนยันชัดเจนโอเคโหวันนี้ได้พูดคุยกับพี่ตุ่มนี่แบบสุดยอดจริงนะ
มันเนอะ
พันกว่าศพจะหยุดไหมครับอาชีพนี้
ก็มันต้องดูไปเรื่อยๆอ่ะบางทีมันก็เหนื่อยก็อยากจะหยุดเนาะ
ย้อนนิดเดียว
ครับ
ค่ะ
ลูกสาวทำต่อเหรอฮะทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ทำ
เป็นอาชีพมรดกที่
อ๋อเหรอตกลงส่งต่อกันเป็นทอดๆเหรอเนี่ย
สืบทอดด้วยลูกสาว
ใช่ลูกสาวเขาอยู่กับศพมาตั้งแต่เด็กทุกวันนี้เวลาเราป่วยเจ็บอะไรเขาก็ไปเ
เหรอ
เหรอเราไม่ได้บังคับนะ
ผาได้ ไม่ได้บังคับ
เคยคุยกับเขาไหมว่าลูกจะยึดอาชีพนี้ไปยาวนานไหมอะไรเงี้ยเคยคุยกันไหม
ก็เขาก็เคยคุยเขาก็เฉยๆก็ไม่อยากจะทำอะไรทำอย่างนี้ดีกว่ามันอิสระ
เอาเหรอ
หลังจากที่เราเคยไปสัมภาษณ์อาจารย์เทียม
ครับ
อาจารย์เทียมท่านก็เป็น
อืม
สัปเหร่อท่านก็บอกว่าอาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพที่บุญกุศลสูงมาก
ใช่ใช่
มีความรู้สึกแบบ ถ้าพี่ไม่ทำแล้วใครจะทำคำถามสุดท้ายที่ผมอยากรู้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรายการตามตำนานนะครับอยากจะรู้จริงๆว่าอาชีพสัปเหร่อพี่เนี่ยหนึ่งศพต่อการเผาพี่จะได้เงินประมาณเท่าไหร่
หนึ่งศพศพละ500 บาทค่าแรงวันละ500 บาทเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมด4 คน 5 คนวันละก็ต้องมาแบ่งกันเหลือคนละ100 กว่าบาทไม่มีทุกวันบางทีเดือนนึงมีสักศพสองศพ
เขาไม่มีทุกวัน
ฮะ
ฮะ
ขอบคุณพี่มากนะในจิตกุศลของพี่นะ
ครับ
อ๋อนี่เหรอ
นี่คือป่าช้าเรือนจำ
อ๋อที่บอกเอามาวางรอก็คือตรงนี้อะนะ
ใช่ใช่
คอนโดตรงนี้เนาะ
ใช่แต่ว่าแต่ก่อนนี้มันเป็นกำแพงเขาปิดตรงนี้เข้าประตูตรงนู้น
ครับ
นี่เขาเพิ่งทุบ
เอาละฮะตอนนี้เรากำลังเดินไป
ครับ
ทางด้านนี้ใช่ไหม
ฮะ
ขวามือ
นี่นะฮะตำนานประตูแดงนะคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับ
เท่าที่เราเห็นนะฮะก็จะไม่มีการออกมาแล้วนานมากๆแล้ว
นาน
ยากขึ้นหมด
ดูสนิมกุญแจ
ครับ
ขึ้น
สนิมขึ้น
จริงๆนะก็ไม่ใหญ่ พอได้มาเห็นของจริงนะ
ออกเฉพาะโรงพอดี
ครับ
เขาก็จะส่งออกมา
ใช่
แล้วก็มีคนมารับที่ฝั่งนี้
แล้วก็ เดินไปทางโน้น
ปัจจุบันนี้ก็คือล็อกตายไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการใช้แล้วใช่ไหม
แทบจะ
ไม่ได้ใช้มานานมากถ้าเกิดเสียชีวิตในคุก
หรือยังออกอยู่ที่เดิม ในคุกก็จะออกทางนู้น
ป่วยอะไรก็จะออกข้างหน้า
มูลนิธิไปแต่ถ้าเกิดมีประหาร
แต่ตรงเนี้ยเฉพาะประหารอย่างเดียวเพราะว่าข้างในเนี้ยเป็น
เป็นลานประหาร
ไอ้เนี่ยเป็นบ้านประหาร
ก็ต้องบอกว่าเป็นประตูที่ มีร่างของนักโทษ ที่ถูกปลิดชีวิตเนี่ยออกมานับไม่ถ้วนเหมือนกัน
ใช่
เนาะร่างต้องเป็นไร้วิญญาณเท่านั้น เนาะต้องไม่มีชีวิต อันนี้เขาเป็นความเชื่อด้วย
ครับ เอาละนะฮะแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือตำนานของสัปเหร่อหญิง
ครับ
นะฮะที่ผ่านการทำศพมานับพันกว่าศพใช้คำนี้นะ
ครับ
แล้วเธอก็อยู่ในอีกหนึ่งเหตุการณ์ของหลายๆเหตุการณ์เรื่องราวของประตูแดง นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะพี่ตุ่มนะ
นะฮะ ขอบคุณพี่ตุ๋มครับ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ
ใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วฝากไปกดติดตามช่องคุณก๊อฟเบญจพลด้วยนะครับ
นี่แหละนะฮะก๊อฟเบญจพลทีวีแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกอาชีพมีเกียรติ
ครับ
ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับ
วันนี้เรา3คนลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ครับ
ขอบคุณครับ
จ้า